แบบเอาชนะยั้งแบบนี้เขาเรียกโดยเก็บกดแบบนี้เป็น ไม่ได้ใช้ปัญญา แต่ยั้งแบบที่ตัวการปฏิบัติวิปัสสนา ยั้งแบบใช้ปัญญา ไม่ตอบสนองเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องการดูอาการเหล่านี้ว่า มันเกิดขึ้นได้อย่างไรและตั้งอยู่อย่างไรถ้าเราเปลี่ยนไปแล้วอาการนี้จะเป็นอย่างไรการเข้าไปลำดับดูอาการขั้นตอนของมันอย่างนี้ตามลำดับเรียกว่าการใช้ปัญญา มีเหตุมีผลในตัวของมัน นะและ อาการของทุกขเวทนานั้นในระดับไหนเราทนได้ ในระดับไหนเราทนไม่ได้ก็จะมีเหตุมีผลในการเปลี่ยนแปลง อันไหนเราทนได้ก็ทนไปไหนทนไม่ได้ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมีสติสัมปชัญญะเหมือนกัน การเข้าไปรู้เหตุผลกระบวนการขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เรียกว่าการใช้โลกุตตรปัญญา และโลกุตตรปัญญาถูกใช้บ่อยเข้าบ่อยเข้าก็จะเกิดเป็นญาณปัญญา คือเกิดความชำนิชำนาญเกิดความแคล่วคล่องว่องไวในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาแต่ละอย่าง นะ เมื่อเรารู้อารมณ์รูปนามในลักษณะอย่างนี้ปั๊บเนี่ยจิตของเรามันมาอยู่ในปัจจุบันได้นาน เมื่อปัจจุบันได้นานปั๊บเนี่ยความรู้ต่างๆมันพรั่งพรูขึ้นมาในบางครั้ง รู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นไม่เคยเป็นมาก่อนเราไม่มีประสบการณ์ชนิดนี้มาก่อนเรากลับไปยึดมันว่าเป็นของดีของวิเศษ เราหลงไป ใน ความรู้ชนิดนั้นหลงเข้าไปในความคิดหลงเข้าไปในอารมณ์ที่ดี ที่ถูกต้องนะ สิ่งที่ถูกต้องถ้าทำด้วยความหลงก็ถือว่าไม่ถูกเหมือนกัน ในวิปัสสนาก็กลายเป็นวิปัสสนูเพราะเราไปหลงในสิ่งที่ถูกต้องไปหลงในสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้น นะก็จะเป็นอุปสรรค เป็นอุปสรรคทำให้เราไปติดยึดตรงนั้นไปสำคัญมั่นหมายสิ่งนั้นว่าเป็นเราเป็นของเราขึ้นมากลายเป็นอุปสรรคเรียกว่าวิปัสสนู วิธีแก้ก็คือต้องมาตั้งต้นรู้ใหม่ ว่าก้าวมาต้องตั้งต้นที่มารู้กาย เสมอ พอรู้กายได้มันก็จะออกจากความหลงนั้นได้ ความหลงเพราะเราไม่รู้เรากลับมารู้กายใหม่มันก็ออกความหลงนั้นได้แต่ในกรณีที่เราเข้าไปลึกมากๆเนี่ยเข้าไปลึก เราปรุงแต่งในเรื่องที่ดีๆปรุงแต่งเกิดปีติเกิด ความรู้แปลกๆเหมือนมีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์เกิด นิมิตอะไรแปลกๆเห็นโน่นเห็นนี่ขึ้นมาเนี่ย เราหลงเข้าไปลึกเกินไปตรงนี้เราก็ทำให้กลับมาดูความรู้สึกตัวได้ยาก อายุของ วิปัสสนูก็ยาวขึ้นตรงนั้นมันก็ทำยิ่งตอกย้ำความเข้าใจผิดของเราขึ้นมาตรงนี้ก็ต้องระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ตั้งใจอย่างจริงจังเนี่ยก็ต้องระวังจุดนี้ให้มาก ในวิธีการหลวงพ่อเทียนท่านเตือนว่าให้ทำฐานของรูปนามให้เข้มแข็งมั่นคง เพื่อไม่ให้จิตมันหลงไปสู่โลกของนามรูป เรากลับมาอยู่โลกของรูปนามคือความเป็นจริง ความรู้สึกตัวในปัจจุบันเนี่ยจิตของเรามันไม่ได้สร้างไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่งอะไรมันก็ไปสู่วิปัสสนูไม่ได้ แต่พอไปหลุดอยู่ในรูปของนามรูปคือความคิดอารมณ์ต่างๆ ทั้งดีและไม่ดีปั๊บเนี่ยมันหลุดจากรูปนามมันจะเข้าไปหลงตรงนั้น ตรงนั้นก็จะนำให้เกิดอุปสรรคคือให้จิตของเราหลุดไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งมิติของความรู้ อันนั้นก็ต้องระวังนะ พอเราได้ ฝึกฝนอบรม ความรู้สึกตัวที่เป็นรูปเป็นนามเข้มแข็งปั๊บมันจะหลงเข้าไปไม่นานเราจะรู้ทันทีอ๋อนี่เป็นความคิดอันนี้เป็นอารมณ์มันจะดีขนาดไหนแล้วก็มายึดกลับมาอยู่ตัว ซื่อๆเฉยๆตรงๆชัดๆของรูปนามนี้ ตัวหลงแล้วก็หลุดไปกลับมาสู่ตัวรู้ใหม่นี่ในกรณีที่อบรม ฝึกฝนความรู้ความเข้าใจเรื่องรูปนามมาดีมันจะไม่หลงเข้าไปในความคิด มันจะหลุดออกมาง่าย แต่ที่เป็นกันเยอะเป็นกันนานเพราะส่วนหนึ่งก็เป็นวิบากกรรม ที่เราอาจจะทำอะไรมาก่อนคนที่มีวิบากเยอะๆเนี่ยจะหลงเข้าไปโดยไม่รู้ตัว วิบากกรรมเคยละเมิด พ่อแม่ ไม่ได้ ขอขมาลาโทษกับท่านเคยละเมิดครูบาอาจารย์ด้วยกายวาจาใจไม่ได้ขอขมาลาโทษกับท่านเคยถ้าตั้งใจมากเกินไปเราอาจจะไปตอกย้ำซ้ำเติมในส่วนที่อยากของเราให้มันมีกำลังขึ้นมาก็จะมีปัญหา ตั้งใจให้สบายๆทำให้สบายๆศึกษาเรียนรู้เข้าไป ด้วยเหตุด้วยผลตรงไหนที่มันยังเข้าไม่ถึงก็อย่าไปคิด มันเกินวิสัยเกินกำลังของเราก็อย่าเพิ่งนำมาคิด อันไหนไม่อยู่ในวิสัยในกำลังของเราก็นำมาพิจารณาศึกษากำหนดรู้ไป อันนี้หลักการที่เราจะต้องพึงศึกษาเอาไว้ ดังนั้นเองในอารมณ์รูปนาม นั้นที่จะนำไปสู่วิปัสสนูได้ เนื่องจากว่าฐานของรูปนามไม่มั่นคง ทำให้เราหลุดไปอยู่เรื่องโลกของนามรูปคือความคิดและอารมณ์ เมื่อหลุดเข้าไปแล้ว เราฐานของรูปนามเราแน่นเราก็ออกมาอยู่ความรู้สึกตัวได้ง่ายแต่ฐานรูปนามของเรายังไม่แน่นไม่มั่นคงมันคืนมาอยู่จุดนี้ได้ยากมันก็หลงไปข้างหน้าเรื่อยๆวิปัสสนูมันก็เกิดนะ ดังนั้นเองในจุดนี้ก็ไม่น่ากลัวอะไร ถ้าเราวิบากกรรมที่เราทำมา ไม่ หนักหนาสาหัสอะไรมันก็ไม่เป็นไปนะเราแก้ไข ดังนั้นเองในจุดนี้เป็นเรื่องที่มีเหตุมีผลมีต้นมีปลายไม่ใช่ว่าเป็นไปตาม ที่เราต้องการนะ เพราะว่าเรื่องของ โลก คือรูปหรือสมมุติเนี่ยเป็นอันหนึ่ง ในเรื่องของธรรมหรือนามหรือปรมัตถ์ก็เป็นอันหนึ่งแต่อาศัยกันและกัน เหมือนกับสายไฟกับกระแสไฟเนี่ยมันอาศัยกันก็จริงแต่รูปมันคนละเรื่อง สายไฟก็อย่างที่เราเห็นสัมผัสได้มันดูดเราไม่ได้ แต่เมื่อไรปล่อยกระแสไฟเข้าไปปั๊บเนี่ยสัมผัสไม่ได้ดูดเราได้ ตัวกระแสไฟที่เดินตามสายนั้นเขาเรียกว่าปรมัตถ์ ตัวสายไฟที่เราสร้างขึ้นมาได้ด้วย หลักของวัตถุนั้นเขาเรียกว่าสมมุติ นะอาศัยซึ่งกันและกัน ตัวสายไฟนี่คือรูป ตัวกระแสไฟอยู่ข้างในคือนาม นี่อันนี้มันหลักการเป็นธรรมชาติมากๆเลยระหว่างนี้แต่ว่าไม่ใช่เรื่องสลับซับซ้อน แต่ถ้าหากว่าผู้ไม่รู้ไม่เข้าใจแจ่มแจ้งเรื่องนี้มาพูดให้เราก็เป็นเรื่องสับสนซับซ้อน งุนงง แต่ถ้าหากว่าเรารู้แจ้งเรื่องนี้มาพูดให้กันฟังแล้วมันเป็นเรื่องที่ธรรมดา มีเหตุมีผลมี ความเป็นไปได้ที่เห็นได้ตรงตามเห็นได้ตามหลักการ ดังนั้นเราก็จึงอยากจะชี้แจงเรื่องนี้ แบบไม่ปกปิด เพราะว่ามันเป็นเรื่อง ยากที่จะหาคนมาศึกษาเรื่องเหล่านี้ มันเรื่องยากที่เราจะเกิดศรัทธาศึกษาเหล่านี้ คนทั่วไปอาจจะมีศรัทธาในการ เรียนรู้ ศรัทธาในการทำบุญตักบาตรรักษาศีลศรัทธาในการทำกรรมฐาน ก็ทำกันทั่วไป แต่ผลสำเร็จที่จะรู้แจ้งเห็นจริงอย่างหายสงสัยก็มีน้อยเพราะว่าศรัทธานั้นยังไม่ ถูกโน้มน้าวมาทางที่เป็นวิปัสสนาที่แท้จริงนะ ดังนั้นเองใน ช่วงเช้าเนี่ยมาอยากจะเน้นให้เข้าใจเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อน เป็นเรื่องที่ เราไม่เคยคุ้นเราไม่เคยพบมาก่อน เมื่อเรามาคุ้นมาพบแล้วเราก็จะต้อง ดูศึกษาอย่างระมัดระวัง นะโดยการศึกษาด้วยตนเองก่อน สมมุติว่าความ ไม่สบายทางกายเกิดขึ้นเนี่ย เราต้องศึกษาเรียนรู้แก้ไขด้วยตัวเองไปก่อน แต่ว่าแก้ไขแล้วปรับปรุงแล้วบำบัดแล้วมันก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะแสดงมีความผิดปกติเกิดขึ้น เราก็แก้ไม่ตกก็มันเกินสติปัญญาของเราก็มีครูบาอาจารย์คอยดูแลให้ นี่ปัญหาทางรูปปัญหาทางนามบางอารมณ์บางความคิดมันเกิดขึ้นมีอาการแปลกๆมันเห็นอะไรแปลกๆมันรู้อะไรแปลกๆเราไม่เคยเจอมาก่อน เราเข้าไปแก้เราไปสลัดไปปรับออกแล้วก็ยังไม่ออก ตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์เหมือนกันที่จะเคลียร์ออกที่จะทำความเข้าใจนะ ดังนั้นเรื่องนี้จึงอาศัยกัลยาณมิตรคือผู้ที่รู้เรื่องนี้มา แก้ไขมาช่วยเราและอาศัยโยนิโสมนสิการคืออาศัยสติปัญญาของเราเองครึ่งหนึ่ง อาศัยความรู้ของกัลยาณมิตรครูบาอาจารย์ครึ่งหนึ่ง ในสัดส่วนที่ เหมาะสมและถูกต้องมันก็จะประสบผลสำเร็จได้ ทำให้เราเข้าใจชีวิตจิตใจของเราได้แจ่มแจ้ง เมื่อเข้าใจแล้ว เราจะทำให้ไปเป็นจริงแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ วาสนาบารมีของเราบางทีเราคนเข้าใจแล้วทำให้เป็นจริงไม่ได้ก็มีเยอะแยะเหมือนนักวิทยาศาสตร์คิดสูตรอันนั้นมาคิดสูตรอันนี้มา แต่จะทำได้เป็นจริงแค่ไหนเนี่ย มันน้อยคนที่จะทำได้นะเหมือนเขาคิดสูตรในเรื่องของการสร้าง จรวดเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ร้อยคนบางคนคิดออกมาได้ว่าทำนี้แต่ว่าที่จะทำออกมาเป็นจรวดขึ้นไปในอวกาศจริงๆเนี่ย มันมีไม่เท่าไหร่คนทุกชาติคิดในสูตรเรื่องนี้ออกมาได้ นักวิทยาศาสตร์ของทุกชาติแต่มันหมายความว่าทุกชาติจะทำไอ้ตัวล็อกเก็ตทำไอ้ยานอวกาศได้ทุกชาติไม่ แล้วแต่ว่าสิ่งที่เขารู้เขาทำได้จริงนะมีความพร้อมแค่ไหนอีกทีหนึ่ง เรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องคำสอนพระพุทธเจ้า เรียนพระไตรปิฎกจบทำภาวนาตลอด แต่ว่าการที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานตามเป้าหมายที่พระองค์ได้แสดงเอาไว้ก็มีไม่มากแต่คนที่รู้นี่นับไม่ได้ รู้ว่าทำอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ รู้เรื่องชี้แจงได้เป็นอย่างดีแต่ว่าไปทำมันไม่เป็น หรือเป็นก็ไม่สมบูรณ์อย่างนี้เพราะฉะนั้นมันก็อาศัยองค์ประกอบอีกหลายอย่างที่จะทำให้มันเป็นได้ ง่ายๆอย่างที่เรา ในชีวิตของเราเนี่ย เราปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งเป้าหมายก็เพื่อได้ผลไม้ไว้กิน แต่มันหมายความว่าเรารู้กระบวนการการปลูกต้นไม้เป็นอย่างดีแต่มันหมายความว่าต้นไม้ที่เราปลูกมันจะออกดอกออกผลมาให้ตามที่เรา ปลูกเสมอไป มันมีเงื่อนไขอีกเยอะแยะที่ทำให้ต้นไม้ต้นนั้นออกผลหรือไม่ออกผล ไม่งั้นทุกคนก็ปลูกต้นไม้ที่ต้องการที่จะซื้อมากินหมดทุกบ้าน แต่ด้วยความที่เรา ไม่สามารถที่สร้าง ปัจจัยแวดล้อมและเหตุผลให้สมบูรณ์ได้เราก็ตัด เงื่อนไขอย่างนี้ออกไปเราจะกินผลไม้อันไหนก็ยอมไปซื้อเอา ง่ายกว่า แต่คนที่เป็นชาวสวนเป็นผู้ผลิต สมัครที่จะเป็นชาวสวนแล้วนี่เขาก็รู้กลไกแล้วทำได้ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ ดังนั้นการที่จะทำความเข้าใจเป็นความจริงได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ก็จะมีประกอบด้วยเหตุผลพอสมควรนะ ดังนั้นในช่วงเช้าพูดถึงเรื่องว่าวิปัสสนากลายเป็นวิปัสสนูได้อย่างไรแค่นี้ก่อน เพื่อที่เราจะได้ เอาไปใช้ได้ถูกเพราะว่าจิตใจของเรานั้น มันเปลี่ยนได้ไวมากมันบางทีมันไม่ได้อาศัยกาลเวลาคุณปฏิบัติเท่านี้วันเท่านี้คืนมันจะรู้ บางทีไม่ต้องอาศัยกาลเวลา อย่างพระ ยศกุลบุตรฟังพระพุทธเจ้าแค่ชั่วโมงเดียว ได้ดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุธรรมแล้ว พระมหาโมคคัลลานะ ปฏิบัติแค่7 วันหาได้บรรลุธรรมสมบูรณ์แล้ว แล้วพระอนุนเข้ามาอยู่พระพุทธเจ้าถึง25 ปียังไม่ได้บรรลุธรรมเลย ก็มี นะเพราะฉะนั้นเรื่องสภาวะจิตการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจเนี่ยมันไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลาขึ้นอยู่กับมิติแห่งความเข้าใจ เราเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหน หรือปัญจวัคคีย์ทั้ง5ฟังธรรมพระพุทธเจ้าเหมือนกันแต่ว่าคนหนึ่งบรรลุไปก่อนอีก4 คนยังไม่บรรลุนี่เพราะฉะนั้นมิติทางด้านจิตใจเรามองไม่เห็นกันว่าใครจะใช้เวลาแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยดังนั้นเราก็จึงไม่ประมาท นะพยายามศึกษาให้ดีที่สุด ตาม ความสามารถของเราแต่ผลที่เกิดนั้นเราไม่ต้องหวัง เราทำเหตุดีแล้วผลมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นเหมือนการปลูกต้นไม้เราดูแล take care เอาใจใส่อย่างดีแล้วผลดอกผลต้องเกิดแน่นอนเราไม่ต้องหวังมันก็เกิด มันอยู่ที่กระบวนการการดูแลที่ถูกต้องเท่านั้นเองนะ เพราะในช่วงเช้านี้ขอแนะนำไว้เท่านี้นะเพื่อที่เราจะได้นำไปศึกษาปฏิบัติวันนี้ทั้งวัน จากช่วงนี้ไปเรานั่งปฏิบัติร่วมกันอีกสักครึ่งชั่วโมงนะ